ประตูที่ตั้งตระหง่านภายในอาคารสนามบินสุวรรณภูมิคือประตูอะไร ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาพูดถึงประเด็นที่มีการพูดกันในกลุ่มสถาปนิกคิดอะไรภาค สอง เมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ โดยมีคนเข้ามาโพสต์ถกประเด็นถึงประตูบานหนึ่งในสุวรรณภูมิ ว่าเป็นประตูเปล่าๆที่ตั้งในอาคารของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ โดยประตูบานนี้มีแต่ประตูและวงกบรวมถึงพื้นที่นิดหน่อยเท่านั้น ตัวประตูไม่ติดกับผนังห้อง จึงได้โพสต์ถามคนในกลุ่มว่าประตูนี้เอาไว้ใช้ทำอะไร ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย โดยมีทั้งคอมเมนต์ที่สนุกเฮฮานะครับ แล้วก็คอมเมนต์เนื้อหาสาระจริงๆนะครับของการสร้างประตูแบบนี้ ซึ่งทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็ออกมาเฉลยแล้วนะครับว่าประตูที่ตั้งตระหง่านขึ้นมาโดดๆภายในอาคารสนามบินสุวรรณภูมินี้ คือประตูหนีไฟ ซึ่งหากมีเหตุฉุกเฉินไฟไหม้นะครับ โซนที่มีประตูหนีไฟแบบนี้ตั้งอยู่ จะมีม่านเพื่อป้องกันควันเลื่อนลงมาปิดไม่ให้ควันไฟรั่วไหลไปยังอีกโซน ซึ่งม่านเหล่านี้นะครับกันความร้อนได้ถึง ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน องศา รวมถึงคุณสืบพงษ์คำโฮง รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ในฝ่ายของการบำรุงรักษา ก็ได้ออกมาอธิบายเป็นวิดีโอ เกี่ยวกับประตูที่ตั้งตระหง่านลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน ว่ามีลักษณะการทำงานอย่างไรบ้าง และจะช่วยชีวิตพวกเราหากเกิดเหตุเพลิงไหม้ในอาคารสนามบินสุวรรณภูมิได้อย่างไร เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้